คนนะครับไม่ใช่ศาลาพักใจ หมดเวลาก็ไป พอไม่มีใครแล้วจะมา
บ่งามคือเขา แต่บ่ถิ่มเจ้าในมื้อที่ลำบาก บ่งามคือเขา แต่บ่ถิ่มเจ้าในมื้อที่ลำบาก
จะจีบเราเหรอ เรามีแต่ตัวกับหัวใจนะ เราขี้หึง ขี้งอน โหด ไม่ยอมใคร รับเราได้ไหมล่ะ ถ้ารับเราได้ เราอนุญาตให้จีบ
อารมณ์ไม่ดี
ทำอะไรมาอารมณ์ไม่ดีเนี่ยฮะ
ทะเลาะกับสามี
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็เขาไม่รับโทรศัพท์หนูโทรไปไม่ติดเลยอ่ะโทรไปก็ตึ๊ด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 หนูงงอ่ะ คนไม่เข้าใจกัน คนจะเป็นคู่มันต้องคุยกัน ตอนนี้จะเป็นขี้แล้ว
ตอนขอเป็นแฟนจับมือถือแขนกูไว้ มึงจำได้ไหมสัญญาอะไรกับกู เมื่อกูมองตามึงมันลึกซึ้งตรึงใจกันคำบรรยายใดๆ นี่คือรักที่แท้ทรูไม่ใช่คำพูดที่สวยหรู้ แค่อยากให้รู้กูรักมึงหมดใจ เออเออเออกูจะรักแค่มึง กูจะหึงจนตาย แม้ว่าชีพมันลายกูจะอยู่กับมึง อาจเป็นคนร้ายๆไม่ชอบทำซึ้งๆแต่เป็นคนคนหนึ่งที่รักมึงหมดใจ ชายใดไม่เคยแลเลี้ยวหัวใจดวงเดียวเป็นของมึงไอ้ควายด้วยรักจากใจ กูจะรักแค่มึง กูจะหึงจนตาย แม้ว่าชีพมันลายกูจะอยู่กับมึง อาจเป็นคนร้ายๆไม่ชอบทำซึ้งๆแต่เป็นคนคนหนึ่งที่รัก
เธอ หน้าตาแบบเราอ่ะ น่ารักพอที่จะเป็นแฟนเธอได้หรือยัง
Mantap.
Jujur saya bilang.